พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์เด็กๆมาทบทวนโจทย์ปัญหากันต่อนะคะ จากโจทย์มีมังคุดสี่กล่องแต่ละกล่องมียี่สิบเจ็ดผลจะมีมังคุดทั้งหมดกี่ผล เด็กๆมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันนะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดคือมีมังคุดสี่กล่องแต่ละกล่องมียี่สิบเจ็ดผล สิ่งที่โจทย์ถามคือจะมีมังคุดทั้งหมดกี่ผล เด็กๆมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะแผนภาพบาร์โมเดลแสดงจำนวนกล่องที่ใส่มังคุดมานะคะมีทั้งหมดสี่กล่องด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ และในแต่ละกล่องมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดผล ดังนั้นเราจะมาหาว่ามังคุดทั้งหมดมีกี่ผล จากภาพเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ สี่คูณยี่สิบเจ็ด เท่ากับเท่าใด มาหาคำตอบโดยแสดงวิธีทำบรรทัดแรกเขียนมีมังคุดกล่องละยี่สิบเจ็ดผลมีมังคุดสี่กล่อง เมื่อเด็กๆหาผลคูณโดยเริ่มคูณจากหลักหน่วยนะคะ สี่คูณเจ็ด เท่ากับ ยี่สิบแปด เขียนแปดในหลักหน่วยเขียนสองในหลักสิบ สี่คูณสอง เท่ากับแปดบวกทดสอง เท่ากับสิบดังนั้นมีมังคุดทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดผล เด็กๆมาหาคำตอบตัวอย่างต่อไปนะคะ แววขายเสื้อได้เก้าตัว ราคาตัวละเก้าสิบห้าบาทแววจะได้เงินจากการขายเสื้อทั้งหมดกี่บาท เมื่ออ่านโจทย์แล้วมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือแววขายเสื้อได้เก้าตัวราคาตัวละเก้าสิบห้าบาท สิ่งที่โจทย์ถามคือแววจะได้เงินจากการขายเสื้อทั้งหมดกี่บาท เด็กๆมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะแผนภาพบาร์โมเดลแสดง เสื้อทั้งหมดเก้าตัวนะคะเด็กๆมานับกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และแต่ละตัวนะคะขายได้ราคาเก้าสิบห้าบาทดังนั้นเราจะมาหาว่า เสื้อนะคะที่เราขายไปเนี่ยได้เงินทั้งหมดกี่บาท จากภาพนะคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เก้าคูณเก้าสิบห้าเท่ากับเท่าใด มาหาคำตอบโดยเขียนแสดงวิธีทำนะคะบรรทัดแรกเสื้อราคาตัวละเก้าสิบห้าบาท ขายได้เก้าตัว เด็กๆหาผลคูณโดยเริ่มคูณจากหลักหน่วยเสมอนะคะเก้าคูณห้านะคะได้สี่สิบห้าเขียนห้าในหลักหน่วยทดสี่ในหลักสิบ เก้าคูณเก้าเท่ากับแปดสิบเอ็ดบวกทดสี่เป็นแปดสิบห้า ดังนั้นนะคะ ขายเสื้อได้เงินทั้งหมดแปดร้อยห้าสิบห้าบาท เด็กๆมาสรุปขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ ขั้นตอนแรกการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา ขั้นตอนที่สองการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา ขั้นตอนที่สามการแก้ปัญหา ขั้นตอนที่สี่การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ